มะพร้าวสับนะครับ งอออกไปเลย โอเค ที่รูกระถาง แล้วก็พลิก สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ก็คลิปนี้พอดีผมมีเจ้าต้นนี่ครับช้อนเงินช้อนทอง นะครับซื้อมาตั้งแต่ เนี่ยต้นเล็กๆเท่ากิ่งนี้แหละนะซื้อที่เขาใส่กระถางตามร้าน ต้นไม้นะครับ ทีนี้ผมก็มาเปลี่ยนแต่กระถางนี้แล้วก็ ไม่ได้ สนใจอะไรนะครับก็ตอนนี้ก็มันก็โต ขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะ ลองมาเปลี่ยนใส่กระถาง กระถางบอนไซแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ จะลองดูเพื่อความสวยงามเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยว เอา ออกก่อนนะครับ ออกจากกระถางเดิมก่อน เดี๋ยว ค่อยๆออก ก็ ดิน ที่ผมใช้นะครับก็แค่ดินถุงทั่วไปนะครับ ดินถุงทั่วไป กับ ผสม ขุยมะพร้าว มะพร้าวสับนะครับ งอออกไปเลย โอเค เวลาเขากดอยู่ข้างในเลยนะฮะ นี่ครับราก โอ้ ที่เขาขายผมมันเป็นต้นคู่นะครับเนี่ย สองต้นนะครับ ต้นเล็กๆสองต้นซื้อเขา ทำใส่กระถาง เซรามิก สวยๆนะผมเห็นว่ามันสวยดีนะก็เลย ลองซื้อมา ผมก็จะเอาดินเก่าหมดเลย เดี๋ยวผมดูกันว่า จะใส่ คิดว่าน่าจะใส่แค่ได้ได้แค่ต้นเดียวนะ ต้นนี้คงจะเลี้ยงใส่กระถางแบบเดิมไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใส่กระถาง กระถางบอนไซเนาะ โอเค นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยดีนะครับ ส่วนต้นนี้เดี๋ยวใส่กระถาง ดำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย หา กระถางสวยๆมาใส่ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาเอาต้นนี้นะครับ อ่าอย่างนี้โอเค พักไว้ก่อนครับ อ่านี่กระถาง ส่วนดินที่จะใช้วันนี้ก็คงจะเป็นดิน เป็นดิน ดินก้ามใบเอ่อใบก้ามปูผสม มะพร้าวสับนะครับ ส่วน ก้นกระถางนะครับผมก็จะใช้ นี่ครับตะแกรงแบบนี้นะครับ ล็อกด้วยลวด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ล็อกวิธีการทำล็อก ลวดนะครับก็ผมก็จะใช้ ยาวประมาณ หนึ่งคืบ ครับ กระถางมีสามรูนะครับ ทำประมาณหนึ่งคืบนี้ แล้วก็ผมก็จะม้วน ลักษณะนี้ นะครับ อย่างนี้ เอออย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ในค่าเลขแปด อ่า ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะ นี่น่าจะตัดยาวไปนิดนึงนะครับเราก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ จะเสียบไปในตะแกรงรูตะแกรงนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ สอดเข้าไป ที่รูกระถาง แล้วก็พลิก นี่น่าจะ ยาวไปนิดนึงนะ มันก็จะล็อกอยู่ลักษณะนี้นะครับ เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ธรรมดา ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เป็นเลขแปดเลย ปั๊บ ก็สอด เข้ากับ รูกระถาง นี่นะครับ พลิก อ่าโอเคครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะลองด้วย เจ้าดินภูเขาไฟ ลองก้นกระถางด้วยดินภูเขาไฟนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาดินใส่ เดี๋ยวเพิ่มความหนานิดนึง แล้วก็เอาดินใส่ นี่แล้วถ้า ไปทำก่อหินน่าจะสวยใส่ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยวผมจะตัดราก ของเขาออก ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ก็จะไว้ลักษณะนี้ ตัวนี้เอาออกเลย ขออีกนิดนึงครับ อ่า โอเคก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ดิน เข้าไปอีก ผมก็จะให้มัน เป็น ตรงกลางเป็น ภูเขาขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้ นี่ผมก็จะไว้กลางกระถางเลย แล้วกดดินให้แน่นนะครับ ใส่ดินเพิ่มครับ ก็ ดูตำแหน่งให้สวยงามนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมี อ่าเดี๋ยวผม ตรงนี้ ผมจะใช้เป็นหินแม่น้ำนะครับบนต้นเนี่ย ประดับ ประดับ ก้อนใหญ่หน่อยนะครับ ช่วยประคอง ก็ริมริม ภูเขา
เรียงหินแม่น้ำไปด้วยนะครับ
ตรงนี้ครับผมก็จะใช้ นี่ครับ เป็นดินญี่ปุ่นนะครับ ใส่โรยหน้า เพื่อความสวยงามนะ ครับ ดู ความสวยงาม ตรงไหน บางเราก็เทเพิ่มนะครับ อ่าครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว รดน้ำ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ เราก็เช็ดกระถาง สะอาดเนาะ ใส่ อีกเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ